สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับเรื่องดี ชาแนลพาคุณผู้ชมมาดูต้นไม้สวยๆเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับถึงคิวต้นไม้ที่มีการปลูกไว้ในโรงเรียนนะครับคุณผู้ชม เขตนี้นะครับเป็นแนวทิวของพื้นที่ของโรงเรียนนะครับเป็นเป็นเขต นะครับ <coughs> คันรั้วนะครับแล้วก็ด้านขวามือของเรานะครับที่ปลูกเป็นทิวเป็นแถวไปฝั่งนู้นนะครับยาวไปนู่นก็จะเป็นพื้นที่ของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองแปดนะครับ ซึ่งโรงเรียนนี้นะครับตั้งอยู่ที่บ้านสายโทห้านะครับตำบล จันทเพชรนะครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เรามาดูต้นไม้ครับคุณผู้ชมครับเป็นต้นยางนาสวยๆนะครับที่มีการปลูกไว้นะครับ ก็นะครับรากของต้นยางนาต้นนี้นะครับก็มีการแตกออกไปนะครับแตกซ้ายแตกขวานะครับแตกมาหาเราบ้างออกไปทางนู้นบ้างนะครับ สังเกตดูรากของเขานะครับส่วนหนึ่งจะจุ่มลงไปในน้ำนะครับ ยางนานี่นะครับ เอาจริงๆก็คือเป็นไม้ที่ต้องการน้ำมากๆเลยนะครับ เพราะว่านะครับเขาชอบที่ชุ่มนะครับคือถ้าเกิดว่าเวลาเราปลูกต้นไม้นะครับแล้วเรารู้จักนิสัยใจคอของต้นไม้นะครับ ก็เชื่อแน่ว่านะครับต้นไม้ที่เราปลูกจะต้องเติบโตดีอย่างแน่นอนนะครับ ยางนานี่ขึ้นชื่อว่า นาก็คือเขาชอบพื้นที่ที่เป็นนานะครับ ก็คือที่ลุ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปปลูกที่แห้งแล้งมากๆนะครับ เขาก็จะไม่เติบโตงดงามเท่ากับที่เขาอยู่นานะครับ บริเวณนี้นะครับอยู่ใกล้สระก็ถือว่าเติบโตงดงามเลยนะครับใบก็เขียวดีนะครับ ก็ดั้งเดิมจริงๆนะครับพื้นที่นี้ก็ปลูกเรียงให้หมดเลยนะครับแต่ว่า บางต้นก็มีการตายเกิดขึ้นนะครับพอมีการตายก็ คงยังเหลืออยู่นะครับเป็นบางต้นเท่านั้นนะครับ กลุ่มนี้นะครับมีอยู่ หกเจ็ด ต้นนะครับเรียงกันไปนี่นะครับที่ยังคงเหลืออยู่เห็นไหมครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับมองดูแล้วโอ้โหนะครับ ข้อดีของยางนานะครับถ้าเราปลูกไว้ริมถนนแบบนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าริมหรอกนะครับก็ห่างถนนไปหลายเมตรเลยนะครับ ข้อดีก็คือว่านะครับจะช่วยในการ ลดเสียงครับคุณผู้ชมฝั่งนี้จะเป็นโรงเรียนเนาะนักเรียนกำลังเรียนหนังสืออยู่รถวิ่งไปวิ่งมานี่นะครับส่วนหนึ่งเสียงมันก็จะมาปะทะกับพวกใบพวกกิ่งก้านพวกลำต้นของต้นยางนานะครับ ทำให้เสียงที่จะไปถึงเด็กนักเรียนนะในที่อยู่ในอาคารเรียนนี่นะครับก็จะมีลดน้อยลงนะครับถือว่าเป็นเป็นส่วนช่วยนะครับ อย่างที่สองครับข้อดีที่ปลูกไว้ข้างถนนนะครับหน้าโรงเรียนแบบนี้ก็คือ จะช่วยในเรื่องของการลดก๊าซคาร์บอนนะครับที่จะไปถึงตัวนักเรียน รวมไปถึงนะครับ อาจจะช่วยลดเรื่องของฝุ่นต่างๆนะครับ รถวิ่งมันก็ต้องมีฝุ่นเป็นธรรมดาเนาะนะครับลดฝุ่นที่จะไปถึงตัวนักเรียนได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับท่านผู้บริหารสถานศึกษา นะครับที่ ดูแลบุตรหลานของท่านนะครับดูแลลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับก็อยากจะให้ ครับเห็นความสำคัญกับสิ่งนี้นะครับ ถ้าเราปลูกต้นไม้ไว้นะครับไม่จำเป็นที่ต้องเป็นต้นยางนานะครับคุณผู้ชมครับ ต้นไม้อะไรก็ได้ที่เป็นต้นไม้ที่ เราชื่นชอบนั่นแหละนะครับอาจจะเป็นต้นไม้ประดับไม้อะไรก็ได้นะครับ ปลูกได้หมดเลยนะครับลดเสียงลดฝุ่นลดก๊าซพิษต่างๆนะครับลงไปได้มากโขเลยทีเดียวนะครับ นี่ แล้วในอนาคตต่อไปนะครับถ้าวันหนึ่งเรานะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ไม้นะครับเราก็สามารถที่จะ ใช้งานได้อีกต่างหากนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับ รวมไปถึงสัตว์ต่างๆนะครับนกหนูปูปีกต่างๆก็จะสามารถที่จะ นะ มาพึ่งพาอาศัยต้นไม้ของเราได้นะครับ ดีไม่ดีวันใดวันหนึ่งนะครับชาวบ้านอาจจะได้ที่หาเห็ดอีกต่างหากนะครับเพราะว่ายางนาเนี่ยมันมันให้เห็ดละโงกนะครับคุณผู้ชม เนี่ยดีๆทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยนะครับเรื่องของต้นไม้นะครับ กิ่งก้านอ่ะนะครับทีนี้นะครับ กิ่งก้านที่เขาจะหล่นร่วงลงมาคุณผู้ชมสังเกตดูไหมครับ นะครับเนี่ยใบของเขาอยู่ตรงนี้นะครับกิ่งก้าน ก็จะอยู่ที่ระดับประมาณนี้นะครับไม่ไม่ตกไปถึงถนนนะครับ เนี่ยคือโรงเรียนนี้ถือว่าวางแผนดีมากนะครับ ถ้ากิ่งมันร่วงหล่นลงมานะครับมันก็จะหล่นลงมาอย่างมากก็จะประมาณนี้นะครับไม่ไม่ถึงถนนไม่เป็นอันตรายต่อรถนะครับอืม เนี่ยนะครับถามว่าเด็กๆได้มาวิ่งแถวนี้ไหมที่จะให้กิ่งมันหล่นร่วงนะครับก็อาจจะมีบ้างเป็นบางช่วงบางเวลาที่มาทำกิจกรรมแต่ว่าปกติแล้วเด็กๆเขาก็จะเรียนอยู่ในอาคารเรียน นะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่านะครับ เป็นการบริหารจัดการพื้นที่ที่ดีนะครับอันนี้ผมขอชื่นชมเลยนะครับ ได้ป่าด้วยนะครับอากาศก็ได้นะครับ ได้ลดเสียงลดฝุ่นโอ้ดีทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สวยไหมครับคุณผู้ชมนะครับต้นไม้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่านะครับผู้บริหารจะเห็นความสำคัญต้นไม้แล้วก็ปลูกเฉพาะ ที่บริเวณข้างถนนเท่านั้นนะครับ ในตัวโรงเรียนเองนะครับก็มีการปลูกเช่นกันเห็นไหมครับ จะเป็นต้นสักนะครับหลายต้นเลยนะครับ บริเวณตรงกลางโรงเรียนนะครับข้างหลังนู้นก็มีนะครับนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับดีมากๆเลยนะครับอันนี้ขอชื่นชมนะครับ ใบมันหล่นร่วงลงมาเนี่ยก็เป็นปุ๋ยอีกนะครับคุณผู้ชมนี่ เนี่ย เป็นปุ๋ยได้อีกนะครับ ขอแต่ขยันนะครับขยันนี่ก็เอาใบมันไปทำเป็นปุ๋ยหมักต่างๆได้นะครับเช่นกันนะครับ อ่ะไปดูโซนฝั่งนี้นะครับตรงนี้นี่นะครับไม่มีนะนะครับจะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งข้างหน้าฝั่งนู้นนะครับ เดินไปดูใกล้ๆกันนะครับ ส่วนข้างหน้านี่จะเรียงรายเป็นทิวแถวนี่เยอะเลยนะครับคุณผู้ชม จำนวนโอ้หลายต้นเลยนะครับ ดูแล้วแบบงามตาเลยนะครับสอง สี่ หก แปด สิบอ่ามีอยู่สิบ สิบต้นนะครับคุณผู้ชมสิบต้น เนี่ย ดูดีมากๆเลยนะครับ ต้นใหญ่ๆนะครับอายุสิบกว่าปีนะครับสิบกว่าปี อาจจะมีการพันของเถาวัลย์นะครับซึ่งถ้าต้นต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับเถาวัลย์แบบนี้มาพันเนี่ยไม่มีปัญหา นะครับไม่ได้ทำให้ต้นไม้นะครับเจริญเติบโตช้าลงแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าไอ้ไม้เถาพวกนี้นะครับมันมันไม่ได้เหนียวมากนะครับ แล้วก็ต้นไม้เราเนี่ยมันใหญ่มากแล้วนะครับ รอดพ้นอุปสรรคต่างๆเรื่องของ เถาวัลย์พันธุ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ ดูสิครับคุณผู้ชม เนี่ยงามมากนะครับ สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขอบสระครับคุณผู้ชม พอมีรากไม้เห็นไหมครับรากไม้นี่มันจะช่วย ลดการชะล้างนะครับของดินนะครับมันจะช่วยยึดเกาะหน้าดินได้ด้วยเห็นไหมครับ ปกติแล้วนะครับถ้าเป็นโซนทางอื่นเนี่ยตรงนู้นนะครับ มันจะไหลแบบ ขอบสระจะไหลมาเยอะมากแต่ตรงนี้นะครับขอบสระจะไม่ไม่ค่อยไหลลงไปมากนักนะครับยังเป็นลักษณะชันแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนั่นจะเนื่องจากว่า เกิดการยึดนะครับของรากไม้นะครับรากไม้มันยึดดินไว้นี่ครับ ครับ นี่ ข้อดีนะครับข้อดีช่วยยึดไม่ให้ ดินถลายลงไปนะครับง่ายๆนะครับ ฝนตกลงมานี่ดินมันก็ต้องชะเป็นธรรมดานะครับแต่ว่ามันก็จะช่วยนะครับ ลดการชะนะครับให้เหลือน้อยลงนะครับ นี่เห็นไหมครับข้อดีอีกข้อหนึ่ง เนี่ย งามมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอยากได้คุณผู้ชมปลูกนะครับ ครับมีสระก็ไปปลูกรอบสระก็ได้นะครับยางนานี่โอ้ต้นพันธุ์ทุกวันนี้ถูกนะครับ ห้าบาทนะครับสิบบาทแล้วแต่นะครับแล้วแต่ร้านบางร้านก็ขายสิบบาท บางร้านก็ขายห้าบาทห้าบาทนี่อาจจะต้นเล็กๆหน่อยนะครับ ต้นเล็กก็ปลูกโตเร็วเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับขอแต่ว่าเขา ได้ลงดินเนี่ยนะครับรากของเขาก็จะหยั่งลงไปนะครับแตกซ้ายแตกขวานะครับหากินได้เขาก็จะเจริญเติบโตได้อย่างงดงามเช่นกันนะครับต้นไม้นี่มันอยากโตอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะไม้ป่านี่เราไม่ต้องมาดูแลอะไรเขามากนะครับเขาจะเติบโตด้วยเขาเอง จะเป็นไม้ประดับหรือว่าไม้อะไรที่อ่าที่มันดูแลยากหน่อยนี่นะครับก็ อาจจะต้องเอาใจใส่มากนะครับแต่ว่าไม้ป่านี่ปลูกทิ้งไว้เลยครับคุณผู้ชมครับ สมมุติว่าเรามีวันสำคัญวันหนึ่งนะครับ วันสำคัญวันหนึ่งเราก็ร่วมไม้ร่วมมือกันปลูกนะครับ ปลูกทิ้งไว้อย่างนั้นแหละนะครับ ขอแต่ละว่าระวังอย่าให้พวกวัวพวกควายอะไรต่างๆนี่มันมา กัดมากินนะครับจนมันต้นมันขาดครึ่งขาดกลางอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะนะครับขอให้มันอยู่ได้แล้วมันก็จะเติบโตเองนะครับ ต้นไม้มันอยากโตอยู่แล้วนะครับขอแต่เราช่วยมันนะครับไม่ให้มัน โดนกัดโดนทำร้ายโดยพวกวัวควายนะครับมันมาย่ำมาอะไรมันก็ตายได้เหมือนกันนะครับต้นไม้นะครับ สมมุตินะครับคุณผู้ชมครับ เปลี่ยนจากทิวสักเป็นทิวประดู่ก็จะงามไปอีกแบบนะนะครับหรือว่าเปลี่ยนเป็นทิวมะฮอกกานีนะครับ ทิวต้นสักเงี้ยได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมอยากได้แบบไหนคุณผู้ชมจัดไปเลยนะครับจัดตามใจคุณผู้ชมเลยนะครับ ได้หมดนะครับ อ๋อเวลาผมลงคลิปนี่ครับหลายคนชอบจะถามนะครับปลูกระยะห่างเท่าไหร่นะครับอ่ะอันนี้แถวเดียวนี่ปลูกระยะห่างอยู่ที่สามเมตรนะครับ จากต้นนี้ไปหาต้นนี้นี่สามเมตรนะครับ สามเมตรสามเมตรนะครับแต่ว่าบางจุดเนี่ยนะครับ อย่างอย่างช่องนี้นะครับนี่ไม่ถึงสามนะครับคุณผู้ชมครับ สองเมตรครึ่งเท่านั้นนะครับนี่สองเมตรครึ่งนะครับ แต่ว่าช่องนี้จะจะกว้างหน่อยนะครับ เหตุผลที่มันกว้างก็เพราะว่ามันเวลาปลูกนี่เนาะคุณผู้ชม เป็นสถานที่แบบนี้นะครับมันไม่ใช่คนเดียวปลูกมันปลูกหลายคนนะครับ พอคนปลูกหลายคนเขาก็จะอาจจะมีระยะห่างไม่เหมือนกันนะครับ ก็มีความคลาดเคลื่อนกันได้นะครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้ต้นไม้นะครับต้นไม้สวยๆดังที่เรา อยากจะได้นะครับ นี่มาดูต้นแรกนะครับ ที่อยู่ นะครับฝั่งซ้ายสุดนี่นะครับ ต้นยางนานะครับ อันนี้เป็นต้น สะเดานะครับคุณผู้ชมครับสะเดานี่ก็ใจผมผมก็ไม่อยากให้ตัดนะให้อยากให้มันโตขึ้น นะครับเพราะว่าวันหนึ่งนี่อาจจะมีชาวบ้านได้มาเก็บนะครับเอายอดเอาดอกมันไป รับประทานจิ้มกับน้ำพริกนะครับกินกับลาบกับอะไรนี่โอ้โหอร่อยเลยนะครับ อันนี้เป็นยูคาลิปตัสนะครับยูคาลิปตัสเป็นกอเลยนะนะครับมีอยู่สี่ต้นนะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆนะครับ เนี่ยต้นยางนาต้นแรกนะครับอันนี้ก็ขี้เหล็กขี้เหล็กนี่ยอดกำลังงามเลยนะครับ เนี่ยพอผมพอพอพูดถึงขี้เหล็กนี่นะครับผมเห็นผู้เฒ่าผู้แก่หลายหลายคนนะ <laughs> เล่าให้ผมฟังว่านะครับเวลาฝนตกนะครับ อย่าไปเก็บผักขี้เหล็กตอนฝนตกเสร็จใหม่ๆนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเอามาแล้วเนี่ยเอามาต้มมาแกงกินเนี่ยมันจะทำให้ ท้องเสียครับ อันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ <laughs> อันนี้ผมได้ยินมาจริงๆนะครับแล้วผมก็ไม่เคยเก็บด้วยผมผมไม่อยากลองไม่อยากไม่อยากท้องเสียท้องร่วง นะครับ อันนี้คุณผู้ชม ใครเคยเป็นเหมือนผมบ้างโดนผู้เฒ่าผู้แก่บอกอย่างนี้นะครับ นะแต่ว่าปกติวันนี้นะครับไม่มีฝนหยดหยาดอะไรตรงลงมานี่นะครับเก็บไปแกงได้นะครับรสชาติดีเหมือนเดิมนะครับ ต้มสักสองน้ำให้น้ำมัน น้ำน้ำขมมันออกก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไปต้มต้มก็ไปใส่พวก อ่า ครับเขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านผมเรียกสิ้นหลอดนะสิ้นหลอดนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพวกกากหมูกากอะไรก็รสชาติดีเช่นกันนะครับเก็บไว้นะครับนู่นอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นผักขี้เหล็กนะครับ อ่าโอเคครับสุดแล้วนะครับต้นยางนาก็สุดอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับวันนี้ประทับใจมากนะครับที่ได้มาเที่ยวชมที่สถานที่แห่งนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับก็ดูที่สวยไปพร้อมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ